ดอกไม้สีอะไร
แดง
สีแดงสีชมพู
แดง ใช่หรือเปล่า เอาใส่หู
อ่ะ
ใช่
อ่าใส่ให้แล้วเงาะ ร้องเพลงเงาะจันรจนาเลย
เนาะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ร้องเพลงเลย พอแล้วเงาะเขาใส่แค่ดอกเดียวนั่นแหละ เอาใส่ให้ทีมเหรอ
ทิม
เอา
ถูก
เอาใส่มาใส่เนาะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขาสูง
เอาใส่เสร็จแล้ว คือกันปะ
ตัน
คือกัน
เหมือนไหม
หมาน
เหมือน
พอแล้วใส่ให้หงเหรอ
มาของใส่ให้ฟ้ามา จะใส่สองดอกเลย สวยไหม ถามนะทีมสวยไหม
เท
สวยไหมถามสิ
เฮ็ดหยัง
ปลูกมะแตง
เอา สวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าเช้าครับ
เมื่อต้นอะโวคาโดกำลังแซ่บ
เอามาเสียไปเถอะ
เสียไปสามมือแล้ว กินมื้อแรก
อืม
เนี่ยมักมักแตงปลูกไว้มองละน้อย <laughs> เอาอยู่นี่มาปลูก มันออกหลายโพด
เหมือนครับยามเช้าๆน้องหงมาหา หาบังปลูก
เอาใส่มองไหนวะ
ปลูกแตงบักแตงวะปลูกไว้น้ำขิงว่าเดี๋ยวบ่
มันเกลียน มองเบียร์มันอืออันที่อายว่าของเอามาบ้าน
จ้ะ
มึงไปไปเบิ่งมันออกแล้วดิ
เยี่ยมกระดูก อืมอยู่ขางกำแพงครับ
อันนี้คือให้อายว่านกะเพรา
อืม
เบิ่งอันมึงหุ่ง นายมึงหุ่งของมาบ้านเธอเกิดเบิดเด้อบ้านยังก็ได้เด้อ นักกิปลูกมองใดหามองปลูกกัน
มันเป็นเครือน้ำเพลินเนาะ
ใช่นี่แล้วเนาะให้มัน
จ้ะนี่ใส่ใส่รูปเก่าต้นไอ้มะฮุงก็ได้
ขาวไปเลย เนี่ย
หึ ผู้ใดว่า เอ้า ตัวเล็กตัวนี้ไหม
เห็นไหม
ตัวเล็กตัวนี้ไหมสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเอาระวังระวังหมอต้มน้ำห่อนไปเอามาเร็วมาอยู่ไหม หาน้าหงในบ้านไหม นี่ครับงานเสาๆอยู่หลังลานครับ
จ้า บ้าน บ้าน
หลังบ้าน
บ้าน
ตื่นแต่เช้าๆไปส่งไอ้ายที่โรงเรียน ผู้ใดไปส่งไอ้ายโรงเรียนมาเช้า ฮะ พาไปส่งไอ้บอกมาเซา
นูน
นู่นพี่ไปไหน
เรียน
อ๋อพี่ไปเรียน
เท้า
หืม
ปาก เออ
ไดโนเสาร์
เท้าพุทธปาก
เปิดไปส่งไอ้โรงเรียนครับมาเซา ไปเดี๋ยวรอน้าหง น้าหงปลูก แตงยังไม่เสร็จ
มือเดียว
หืม เอายัง
โบ เนี่ย
หืมเกือบบ่ใส่ นะครับยามเช้าๆแดดบ่ค่อยมีเนาะฝนสิตกครับผมอยู่ลาน อากาศเริ่มจากดีจักหน่อยแล้ว หลังจากที่ฮ้อนเอามาอีกสองสามมื้อเมื่อกี้ครับ
นี่โลก
หืม
โลก
กระรอก ไหนกระรอก ลอกอยู่ไส
พาย
อ๋ออยู่สายไฟ บ่มีอย่าตัวกันเบิ่งหลาย
ลาย
หืมเจ้าของตัวเนาะ
ทู ยืนตาย เลย
มันตายเลยอิหยังตายเลย
รถ
ได้รถ
รถ
หืม หืม
ได้ มา
<laughs>
ได้มา
ยายมายายยังไม่มางั้นยายอยู่ฝากร้านบ่ นะครับประเด็นยายเปิดประตูอยู่ฝากคุณยายมาเพิ่น หืม เสียงเกือบ เกือบลาไปใช่
นู
ต้อง
น มาเดียว
ยายยังมาแล้วเดี๋ยวนี้
เอาโอ้ย โอ้ยเดียว
บ่มีดอก
โอ้ย
<laughs> จะเป็นอย่างเนาะ น่านฟ้าสวัสดี เอฟ ซี ยัง สวัสดีครับ เอฟ ซี เรา ยังไม่สวัสดีเลยนะเนี่ย สวัสดีครับเรา
โอ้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 
อย่าโดดไปอย่าโดดไปหมดหมดกลับมา หมดสิกัด
โอ้โอ้โอ้
เอา ลุกขึ้น
โอ้
ไม่เจ็บ
จับ โอ้
เอา
โอ้
เดี๋ยวเกือบมาใส่ไปไปรองเท้ามาใส่ไป
โอ้โอ้
รองเท้าหลายไปใส่ปะเดี๋ยวรองเท้ามาใส่ปะ
ลา
หืม อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมดจะกัด นานฝ่าตัวไอ้กระลอกว่าฉันวะ
คันปลูกอันขายก็จังแบบคล้ายๆกับคือจังสิแบบ ที่ขายดี <laughs> มึงเลยมากมัน
นี่บ่
แบบคอหน่วยคอหน่วยแม่งมากมัน
อ๋อ
มึงพี่
จับหมากแล้ว
นี่มากมันไหม
น้องหงปลูกครับผมมันนี่
ป่วย
อันนี้ก็อยู่พุ่นปลูกอีกแหละไปเบิ่งเขาปลูกแล้ว <laughs> เต็มเลยบ่มีมองปลูกเนาะฮะมาไปใส่เบิ่ง <laughs> เต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย
ไปอุ้มเอา แรงใครเราเดี๋ยวมดแดงกัด
เอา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 กี่รถเอาให้จับกับ
เอ๊ะ
นั่นนั่นว่ามดกัดนะ
ดอกอะไรทำไมสวยจังเลย
ไหนมดอยู่ไหน
นี่
นี่ เห็นไหมดอกไม้เนี่ย โอ้เปลือกนกเปลือกไข่ไข่นก
ดอกไม้
ให้
ไหนดอกไม้ สีอะไร
หนู
สีสีอะไร
ดอกไม้สีอะไร
แดง
สีแดง
สีแดงสีชมพู
ใช่หรือเปล่า เอาใส่หู
อ่ะ
ใช่
อ่าใส่ให้แล้วเงาะ
หนู
ร้องเพลงเงาะจันรจนาเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ร้องเพลงเลย พอแล้วเงาะเขาใส่แค่ดอกเดียวนั่นแหละ มาใส่ให้ทีมเหรอ
ทิม
เอา
ถูก
เอาใส่มาเสร็จเนาะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเขาว่าสูง
เอาใส่เสร็จแล้ว คือกันปะ
ตัน
คือกัน
เหมือนไหม
หมาน
เหมือน
พอแล้วใส่ให้หงเหรอ
มาของใส่ให้ฟ้ามา จะใส่สองดอกเลย สวยไหม ถามนะทีมสวยไหม
เท
สวยไหมถามสิ
<laughs>
หน้า
หน้า
ตอน
โอ้ข้างข้างนี้บัวมีจะไปใส่หน้าอีกข้างนึงก่อน
หยัง เอาใส่อยู่เนาะ ใส่คือกันเนาะสัน เป็นไดบ่นี่เอา คือกันไป ฮะ
ตัน
เหมือนกันมากเลย
อืมคือกัน
นาง
มากเออนั่งอุ้ย
อืม นั่งอยู่นี่ก็บ่แล้วเวียกแล้วเนาะ
นี่
เอานั่งสันเอานั่งนั่งน้ำสันเอา
บอยนานาง โอ้ยนาจะไปนั่งใดเบางนาได้
เอา <laughs> นั่นล้นแล้วห้องกับห้อง
เฮ้ย มด
ไปมดกัดไป
ไป น้องซักผ้าก่อนจะเอาผ้าไปเซ็ตโต๊ะไปเซ็ตโต๊ะกับน้องไหมนี่
ไม่
โอ้ยพี่คานเถอะวะ
หนู
หูยอ้าวหูโอ้ย ไปไหมจะไปแล้วนะ ไปไหม
ไป
อ้าวถ้าไปก็ต้องลุกขึ้นสิ
นี่ นี่ โน
เออนั่งนั่งนั่ง
โน
ซักผ้า
โน
ร้านมันก็นั่งอยู่พูนนะ
บ่ให้นาไปนั่งนะมามามา
ซักผ้าเช็ดโต๊ะเนาะ
ซักผ้า ของพี่ฟ้าผืนหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปกวาดโต๊ะเช็ดโต๊ะครับผม
ใช่ <laughs> ใส่ดองไหมโอ้ยนาทีมันกันใจ อะไร อย่าไปอย่าไป
อย่าไปอย่าไปกลับมากลับมา
อย่าไปลกมันไล่ทีมนั่นแล้วมื้อนั้น
เสียบมันไว้เถอะเบิง
<laughs> ไอ้ไอ้เจ็บมันไว้นั่นซะที่ไปลก
มาไป
อะไรนะ อะไร
อะไรอะไรไปยัง
อะไรเหรอนั่นฟ้าน่ะอะไร รถใคร ไปเล่นรถอยู่ห้องน้ำกองทราย ล้างออกก่อน ไม่เห็น
หยัง
เทียม
แล่นหาชื่อเนี่ย โอ้ยเจย
เอ้ย จับ
ถามด้วยชัดไม่แม่นะโฮงทีมอยู่ไหนมาสั่น
นายคนเนาะ แล่นหาอ้อมของน้ำหงทีมอยู่ไหนวะสันครับ
บิน มา บิน
มาเล่นดอกว่าเล่นดอกแป๊บเพื่อนปะ
บัน บิน มา บิน
เครื่องบินกบล้อดินสอไอตัวนั้นนะ
เรือเรียน
อืมเจ้าของเอามาเล่น
ไปได้ไหม
อ่ะน้องหงเสร็จแล้วน้องหงจะไปเช็ดโต๊ะแล้ว
ไปไปเอาน้ำยาใส่ ไป มดจะกัดเท้านั่น ไปดีกว่า เอาน้ำยาใส่ก่อนนะแล้วคุพี่ฟ้าไป
หูเทพา
เอาคุพี่ฟ้านั่นแหละ
นี่ครับบรรยากาศยามเช้าก็พากันเฮ็ดเวียกอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ตัดผักให้ก็แล้วครับตัดผักแล้วก็
เอาอยู่ข้างนอก
น้องหงก็สิเช็ดโต๊ะกวาดโต๊ะครับผม
ฟ้า
ผมก็สิได้ไปล้างหม้อครับผม ครับน้องหงกำลังกวาดโต๊ะ
ดูดอกไม้น้องหงปลูกเองยังงงเอง
หึ
ปลูกเองยังงงเองเลย
พันธุ์เดียวกันแต่ว่าคนละสีบ่
แมนเอาจากกระโถนอันอันใหญ่อันเดียวเอากระโถนใหญ่ มาแยกอันนี้เหน็บอันเดียวเมื่อมันแตก
อืม
เหน็บเหน็บแค่กิ่งเดียวอันนี้ก็เหน็บแค่สองสามกิ่ง
ความสวยงาม จ้ะ
แต่ว่าเอาเจ้าพันธุ์เดียวกันมาเหน็บแค่สี่ห้ากระโถนมันกระโถนนี่อันบุคือหมู
โถ น
เนี่ย
สีแตกต่างกับหมู่เนาะ
แมน
โถน
อืม
หืม
โถนโถนโถน
ชอบตามหน้า
กดอ่ะ
โถน โถน
นี่ครับน้องหงก็สิกวาดโต๊ะเนาะบัดนี้
โถน
กวาดแล้วแล้วก็จะได้เช็ดโต๊ะครับผม
ฟ้า หงทำอะไร
ไม่
หงทำอะไร
โถน ที่สอง
เอาอะไรอ่ะ
ดอกไม้สวยไหม สวยไหม งั้นจะไปจับรถเดี๋ยวจะได้ซื้อเลขเลย
โต๊ะเนื้อย่างครับผมโต๊ะนี้ก็ใส่มาตั้งแต่เปิดร้านที่แรกที่แรกพุ่น ก็จะได้ซ่อมบำรุงไว้เนาะครับ ถึงเวลาก็จะได้เปลี่ยนที่เก่า
มีแต่ใบไม้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฟ้าลมคือจ้างฝนตกแต่ก็บ่ตก
จ้า
เด็กน้อยทำอะไรอยู่ขโมยดอกไม้แล้ว
เป็นไดซุมื้อนี้กินนมได้ไป
เมื่อกี้กินได้ตั้งมือเราบ่กินนมมาสามมื้อแล้ว จอเมื่อนบ่กินตัวน้อยกิน
อ๋อเดี๋ยวเอาไม้มาให้หน้า
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> เอาล้นละ
โอ้ดอกแดงครับ
ขอบคุณครับมาเด็ดแล้วมาเด็ดแล้วมาปลูกมามาปลูกมา มาสิมามาปลูกแล้วมา
มันไม่เป็นนะมันบุมันโบราณทึกแดด
ดินหน่อย พอแล้วครับพอแล้วไปไปปลูกกันไป ไปเอาไปปลูกมามาเร็วมาเร็ว เอาปลูกนี่มา
เนี่ยน้องผมก็จะกลัวไป เอาไปปลูกไหนเนาะ
ครับ เอาหงไปสิกวาดมาเรื่อยๆ กวาดทุกโต๊ะครับผมกวาดนี่เสร็จก็สิได้เช็ดเนาะ ข้างนี้เช็ดแล้วก็เช็ดทางนี้แล้วก็เข้าไปกวาดอีกมุมหนึ่งในบ้านครับผม
กวดแล้วโต๊ะแล้วจึงสิไปเช็ด
จ้ะ
กวด
เดี๋ยวสิ
กวดนี่ไปก่อนไปที่ไม่พ้นแล้วก็กวดซุ่มขึ้นมา
เดี๋ยวจะขอจบคลิปแค่เท่านี้นะครับผมสิได้ไปล้างหม้อครับผม
อ่าน้องก็ดิอ่า
เอา
น้องก็จะกวดโต๊ะเสร็จแล้วแล้วก็น้องก็จะไปเซ็ตโต๊ะเนาะเซ็ตโต๊ะแล้วน้องก็จะขอตัวไปอาบน้ำก่อนเตรียมขายของ <laughs> ตัวเล็กครับ
จ้ะ นะครับ ไปพอคลิปหน้าครับผม
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีจ้า
เอ้าสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับยังสวัสดีครับ ดอกไม้ใครเอาออกจากหูให้หน่อย เอาออกจากหูเลย
เอาออกเลยพี่ฟ้าก็ออกแล้ว
นี่ไง
บ๊ายบายกล้องด้วย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เอฟ ซี เลย บ๊ายบาย หมุนติ้วโอ้ยป่านไหมไทยแบบนี้
ไปแล้วไปปลูกดอกไม้ไหมไปเบิ่งเขาปลูกที่จังไหนอ่ะ
<laughs> โอ้มาปลูกนี่ โอ้ดอกไม้ เอามันเสียบโลกนี้เลยบ่ <laughs> เอาปลูกไว้เลย อืมปลูก
เกิดบ่